สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะในของกลุ่มของกลุ่มเกษตรกรรมฉะเชิงเทรานะคะกลุ่มนิเวศฉะเชิงเทราค่ะ ในลานของสมุนไพรผักพื้นบ้านอาหารกู้โลกค่ะ ก็วันนี้ทางกลุ่มก็ได้นำผักและก็อาหารนะคะ ผักก็เป็นผักพื้นบ้านนะคะจะมีพวกแต้ว แล้วก็ อันนี้ก็เป็น
แล้วมีถุงเปล่าๆอีกอันหนึ่ง
ผักปังค่ะ แล้วก็ยอดฟักข้าว
ถุงเปล่าๆไป
แล้วก็จะมีผักตำลึงที่เป็นผักพื้นบ้านที่เรานำมาออกบูธวันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ยอดฟักข้าว แล้วก็เป็นสะเดาค่ะยอดสะเดา อันนี้ก็จะเป็นของ
โลเลยไปได้เลย
ส้ม อันนี้มะเขือพวงค่ะ อันนี้เป็นของยอดจะเป็นดอกดอกแต้วค่ะ
ได้ช่วงออกดอกมาพอดีเลยเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีเริ่มเริ่มจะมีออกดอกบ้างแล้วอะค่ะ
ผักบุ้งเราก็กินประจำอยู่แล้ว
ก็อันนี้นะตอนนี้กำลังดัง
อ่า ค่ะ เห็นไหมคะฟักข้าว ค่ะ อันนี้เป็นลูกลูกฟักข้าวอะค่ะ อันนี้เป็นสวนลูกสูงถ้าลูกอ่อนก็จะจะนำไปแกงส้ม
แล้วก็มีเห็นมีอะไรนะมีมะกอกข้าว
ค่ะก็มีมะกอก อันนี้ก็จะเป็นมะกอกค่ะจากจากแปลงของสมาชิกที่นำมาแปรรูปดองค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นชะอมเป็นผักพื้นบ้านของ
อ่ะ ไม่ใช่ เอาไม่ใช่แค่ร้อยเดียวจะได้หนึ่งแถม
แถวๆ และอันนี้เป็น ข้าวเป็นข้าวอินทรีย์ที่ปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์อะค่ะ
นม
พวกนี้ก็เป็นอาหารแปรรูปค่ะจาก หน่อไม้จากแปลงของสมาชิก ที่นำมาต้มฆ่าเชื้อแล้วก็ใส่ถุงจะไม่มีสาร
อ๋อ
ส่วนอันนี้จะเป็นกลอยค่ะ
ค่ะแล้วอาจารย์มา
ที่แปรรูปมาแล้วเป็นกลอย อันนี้ข้าวเหนียว กลอยข้าวเหนียว
กลอยทำยังไงคะแนะนำหน่อยคนทำกลอยอ่ะคนทำกลอย
กลอยค่ะ ก็เรานำหัวดิมามาฝาน แล้วก็หมักเกลือไว้สองคืน แล้วก็ขึ้นแช่น้ำแช่น้ำอีกสามคืนเพื่อให้มันจืด
โอ้ย อ๋อ
มันจะได้ไม่เมาอะค่ะแล้วทีนี้ก็ขึ้นมาทับ
อ๋อ
แล้วก็นึ่งเขาก็ข้าวเหนียวนิดหน่อยแล้วนึ่ง อันนี้ก็เป็นข้าวต้มมาข้าวต้มมัด
ใช้ใบอะไรห่อคะ
แค่ใบกระเพาะค่ะ
อ๋อ
กระเพาะ
เมื่อกี้เราไปทางภาคใต้เขาก็ใช้ใบกระเพาะเหมือนกันแต่เขาห่อกันคนละแบบ
ราคาค่ะ
อ่า
อันนี้ใบกระเพาะ
โอ้ยแกงน่ากิน
อันนี้เป็นแกง แกงส้มค่ะ แกงส้มผักพื้นบ้านก็จะมีของลูกฟักข้าว
อันนี้ใช่ไหมคะลูกฟักข้าว
ข้าวนั่นแหละที่เป็นชิ้นๆนะคะ ลูกฟักข้าวมะละกอ ดอกแค อ่า อันนี้เป็นข้าวที่หุงแล้วและอันนี้เป็น ผัก พื้นบ้านที่มากินกับขนมจีนนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีว่านม่วง มีดอกสโหน
คะ
ว่านม่วงนี่เป็นชิ้นค่ะเนี่ยนะว่านม่วงหรือขมิ้นขาวอะค่ะแถบชิ้นนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกสโหน
บัว
เป็นผักกาด แล้วก็หัวปลี อันนี้จะเป็นหัวปลี
อันนี้อะไรคะอ๋อใส่บัว
อันนี้สายบัวค่ะ ที่ดองร่วมกับสโหนอันนี้เป็นสโหนที่ดองแล้วอะค่ะ แล้วก็เป็น ใบมังลัก เป็นกระถินแต่เป็นกระถินบ้านแล้วก็ยอดยอดแล้วก็ดอกแต้ว
ตัวตักอันนี้มาดู
แล้วก็
ดอกแต้วเหรอคะ
ค่ะแล้วก็ถั่วฝักยาว
แต้ว ที่เขาเรียกแต้วกับติ้วอะไรนี่เหมือนกันไหมคะ
อันเดียวกันค่ะ
มุดอันนี้คือ
อ๋อแล้วก็มีน้ำอย่างอื่นด้วย
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยา
มีสามน้ำ
น้ำยาที่กินร่วมกับขนมจีนนะคะอันนี้จะเป็นน้ำยา อันนี้เป็นน้ำพริกค่ะ
น้ำยา
น้ำพริกแล้วก็อันนี้จะเป็นน้
เอาใส่จาน
ขนมจีนนี่จากอะไรคะ
จาน
ำขนมจีนจากฉะเชิงเทราอะค่ะ
เอาน้ำยาคะ
ไม่ใช่ค่ะจากสีเหลือง
อันนี้เป็น สีเหลืองเป็นของขมิ้นชันนะคะน้ำยาจะมีสามอย่าง
เอาสีขาวกับสีนี่เนี่ยสีอย่างเงี้ย สีเนี่ยเนี่ยสองสี
ค่ะ
ต่อมายี่สิบจานจ้ะ
อันนี้จะเป็นของสีของขมิ้นชัน ตอนเราเอาทำตีแป้งที่เพื่อจะมาโรยแล้วเราเอาขมิ้นชัน
เอาเอาอย่างเดียวขมิ้นนะคะ
ทำน้ำ
อ่า ผสมผสมกันก็แล้วกัน
ค่ะผสมกับน้ำแล้วก็ของสีม่วงนี่ก็จะเป็นของสีดอกอัญชันนะคะ
ขาวก็ปกติ
ข้าวสีขาวก็
อันนี้ใช้แป้งข้าวจากอะไรคะ
ข้าวก็เป็นข้าวเหลืองปลาทิวค่ะในแปลงเกษตรอินทรีย์ค่ะเป็นข้าวอินทรีย์
นี่ของจังหวัดไหนกันเนี่ย
ของฉะเชิงเทราค่ะ
ได้ได้ได้
เป็นข้าวเหลืองปลาทิวอะค่ะ
โอ้ตอนไปสาธิตตอนไปแถลงข่าวมี ทำน้ำพริกมะอึก
ค่ะค่ะอันนี้ก็คือต้นมะอึกแล้วก็นี่ก็จะเป็นลูกที่มะอึกนี่เราก็จะมาตำต้มตำพริกกะปิ
นี่คือต้นมัน แล้วจะมีสาธิตไหมคะจะมีโชว์ไหมคะ
แต่วันนี้จะมีสาธิตยกพิน วันนี้จะมีสาธิตตำ ตำตำตำส้มมะอึกเปล่า
ค่ะ
มีไหม
มีค่ะ แต่ยังไม่ได้ตาม
มี ค่ะแต่วันนี้จะมีสาธิตตำส้ม ที่ใช้ลูกมะอึกอะค่ะ อันนี้ก็เป็นผักหวานบ้าน นี่ก็เนี่ยค่ะเป็นว่านม่วงอันนี้คือต้นของว่านม่วง
มีปากกาไหมอ่ะจะจองไว้ก่อน
ค่ะค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องเดี๋ยวก่อนละค่ะเพราะมัน